อันนี้ ใครรู้จักรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมบ้าง รูปหล่อ หลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รุ่นแรก รูปหล่อหลวงพ่อเงิน มีไหม เดี๋ยวนะ เปิด 10,000 ข้อละ 5,000 ใครชอบใส่ราคาได้เลยครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรก เปิด 10,000 ข้อละ 5,000 นะครับ พี่ๆท่านใดชอบ ใส่ราคาได้เลย เปิด 10,000 ข้อละ 5,000 อย่างดีเลยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รุ่นแรกโบราณเลยคลาสสิกสุดๆ หล่อโบราณผิวหิ้ง หล่อโบราณผิวหิ้ง รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม มีไหมครับ เปิด 10,000 ข้อละ 5,000 รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
15,000พี่ธนินค่ะ
15,000
ธนิน
พี่ธนินครับ รุ่นแรกนะ รูปหล่อรุ่นแรกนะ
20,000 บาทที่พี่พงศกร
รุ่นแรกเลย รูปหล่อรุ่นแรกสวยๆด้วย จับเวลา1 นาที 1 นาที จับเวลาองค์ละ1 นาที 20,000 บาทที่พี่พงศกร
20,000 บาทที่พี่พงศกร
ดูครับ เฉพาะทองเดียวก็ต้องมี 20,000 แล้วพี่ทองหนา ทองหนา เฉพาะทองอย่างเดียวต้องมี 20,000 แล้วครับ หมดเวลา หมดเวลา เฉพาะทองอย่างเดียวต้องมี 20,000 ครับ 20,000 ไม่อยู่ด้วยครับ อ่ะ ลุยกันได้เลยครับพี่โอ้โห เฉพาะทองก็เกินแล้วครับพี่ อันนี้เป็นแบบทองอย่างดีเลยครับ พระองค์นี้เนี่ยผมซื้อมานานมากนะครับ เฉพาะทองเนี่ยหนาๆเลยนะครับเฉพาะทองนี่หนามากนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับพี่ดูเฉพาะทองเลย ทองอย่างหนาเลย ตอนนี้อยู่ที่ 20,000 บาทนับหนึ่ง
กัน
ซื้อทองแถมพระครับพี่ราคานี้ 20,000 บาทนับสอง 20,000 บาทนับสามครับ ราคานี้ ซื้อทองแถมพระ ซื้อ ทองแถมพระครับราคานี้ ซื้อทองแถมพระพี่ราคานี้ ขายของเสร็จเดี๋ยวโทรหาครับ 20,000 บาทนับสาม 20,000 บาทนับสี่ตอนนี้อยู่ที่พี่พงศกร
พงศกร
20,000 บาทนับห้า ราคานี้ซื้อทองแถมพระครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ 20,000 บาทนับหก รูปหล่อพ่อเงินดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ ทองก็ 20,000 แล้วพี่นะครับผมพระฟรีราคานี้นะครับ 20,000 บาทนับเจ็ดครับตอนนี้อยู่ที่พี่
พงศกร
พงศกร 20,000 บาทนับแปด 20,000นับแปด
25,000พี่พ อาทิตย์ค่ะ 30,000 บาทที่พี่สุดาวดี
25,000พี่อาทิตย์30,000 บาทพี่สุดาวดีสวัสดีพี่สุดาวดีครับ30,000 บาทนับหนึ่ง30,000 บาทนับสอง30,000 บาทนับสาม30,000 บาทนับสี่30,000 บาทนับห้า30,000 บาทนับหก
พี่เผ่าพันธุ์บอกว่าคุณอ่านรถเสร็จแล้วยังไม่มารับเหรอครับ
ฮะ
พี่เผ่าพันธุ์ถาม
อะไร
รถเสร็จแล้วยังไม่มารับเหรอครับ
โอ้ลืมผมลืมเลย พอดีเพิ่งไปช่วยน้ำท่วมมานะครับพี่เผ่าพันธุ์ เพิ่งไปช่วยเพิ่งกลับมาจากน้ำท่วมครับ30,000 บาทนับหก30,000 บาทนับเจ็ดครับ30,000 บาทนับแปดครับ30,000 บาทนับเก้าครับ ทองอย่างหนาเลย ถ้า30,000ก็ให้มันรู้ไป ทองอย่างหนาเลยทองหนาหนาเลย ทองหนาหนาเลย มีไหมครับ รูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรก เลี่ยมทองอย่างดี ตอนนี้อยู่30,000ที่พี่สุดาวดี มีท่านใดให้มากกว่า30,000ไหมครับ
35,000ที่พี่อาทิตย์ค่ะ
ฮะ
35,000
35,000ที่
พี่อาทิตย์ครับ
พี่อาทิตย์นับหนึ่ง นับสอง
อาทิตย์
นับสาม
นะครับ
นับสี่
โอเค
นับห้า นับหก นับเจ็ด นับแปด นับเก้า เบนซ์บอกช่างปั้นพระด้วยบอกว่าคอมเมนต์หน่อยพระหน้ากลมไป หน้าต้องลีลีกว่านี้หน่อย องค์ล่าสุดอะบอกเขาว่าหน้ากลมไป
แก้ตรงหน้าอย่างเดียวนะ
บอกเขาบอกรายละเอียดไปแล้วแล้วก็เพิ่มเติมว่าหน้ากลมไปหน่อยนึง อยากให้ได้หน้าทรง
หน้าลีลี
เนี่ยอันนี้หน้ากลมไปนิดนึง หน้าสั้นไปนิดนึงบอกเขาหน้าสั้นไปนิดนึง
อยู่ตรงนั้นแหละ
35,000นับแปด
เอาก็เจ็บเนี่ย
35,000นับเก้าครับ
ครับเดินไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใหม่ ขอบคุณนะ
35,000นับ9 35,000นับ9โอ้ย รูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกทั้งทอง 35,000 บาท มีใครให้มากกว่า 35,000 ไหมครับ นับ10ไปเลย นับ10ปิดประมูลครับโมโหปิดไปที่พี่
อาทิตย์
อะไรนะ
อาทิตย์ค่ะ
พี่อาทิตย์ โอ้โหพี่โคตรถูกอะ รูปหล่อพ่อเงินดอนยายหอมรุ่นแรกทั้งทอง 35,000 ชีวิตแคปหน้าจอทักข้อความเพจได้เลยครับพี่